สวัสดีครับ ชื่อ NuNu จากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะครับ อายุ 19 ปีเล่นตำแหน่ง mid lane ครับผม ก็ตั้งแต่ที่อยู่ทีมบุรีรัมย์มาเราก็ได้แชมป์ในไทยมาแล้วสองครั้งนะ แล้วก็เราได้รายการรองต่างประเทศด้วย 2 ครั้งครับ แล้วก็รายการที่ผมภูมิใจที่สุดน่าเป็นรายการล่าสุดเราได้แชมป์โลก AAC 2021 ครับ ก็น่าจะเป็น AAC 2021 รอบชิงที่เจอ V Gaming ครับ เพราะว่าตอนนั้นแบบสถานการณ์เราโดนแบบว่า กดดันหนักด้วย เพราะว่าเราโดนนำ 3-1 ตอนที่เราโดนนำเราก็มีแบบว่าแก้แผนหน้างานเขาเลยครับ ว่าแบบเล่นยังไง แล้วเราก็ set comp ตามที่วิเนตคิดไว้ เราก็จะเล่นแบบเป็นแผนของเราเลยว่าเราเล่นยังไง เราเล่นของเราดีกว่าเราไปสนใจของเขานะตอนนั้นนะครับ เกมสุดท้ายที่ทีมเราดับตัวมาก็แบบว่าเคาน์เตอร์แผนเขาเลยกับแผนที่เขาเล่นครับ ก็เอาคืนเขาสู้กับเพื่อนแล้วก็ผ่านมาจนได้ครับ ความรู้สึกที่ชนะตอนที่เราตีบ้านเขาจบ เราไม่เคยได้แชมป์โลกเงี้ยก็ดีใจครับ โทรไปหาพ่อแม่ก็แบบได้แชมป์โลกแล้วอะไรเงี้ย
Đối với mình thì NuNu là một trong số những người chơi có kỹ năng cao nhất thế giới và anh ta cũng đang là người chơi đường giữa số 1 thế giới ở thời điểm hiện tại. Đó là điều mà không ai có thể phủ nhận được. Anh ta luôn luôn khiến cho người hâm mộ không chỉ tại Thái Lan mà tại Việt Nam cũng như các khu vực khác phải thán phục với những lần xử lý kỹ năng cân 2 cân 3 của mình. Những pha xử lý highlight của anh ta với Dirac, Lorion, Iggy và Chrissy thực sự đã tạo ra được cái niềm cảm hứng rất lớn cho rất nhiều tuyển thủ trẻ hiện tại đang theo đuổi bộ môn Liên Quân Mobile ở thời điểm này.
เล่นเป็นทีมอะครับ เพราะว่าเราคนเดียวแบกไม่ได้อยู่แล้ว มันก็ต้องมีเรื่องแบบข้อมูลภายในเกมด้วย เวลาตอนนี้ถึงเวลาไหนแล้ว object เราต้องคุมโซนไหน ผมก็กล้าเล่นได้ครับ ถ้าสมมติเราแบบเล่นแยกคนเดียวอย่างเงี้ย ก็ทำให้ทีมพังได้ ก็แบบว่าทำให้เป็นทีมมากที่สุดดีกว่า
ถ้าให้พูดถึง NuNu นะครับก็เป็น mid lane นะครับที่เรียกว่าเป็นติดอันดับ top ของโลกเลยนะครับในวงการของ RoV ครับสไตล์ของ NuNu นะครับเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างจะคุมเลนกลางได้โหดมากๆดุดันมากๆในการคุมพุ่มทั้ง L ซ้าย L ขวานะครับและทุกครั้งที่เดินออกนอกเลนไปครับจะมีการเดินไป gank เลนข้างทุกครั้งที่เดินออกไปมักจะมี score kill เกิดขึ้นครับหรือว่าถ้าเป็นสไตล์การดักฆ่าเขาเองก็เฉียบคมไม่แพ้ใครเลยนะครับ ฮีโร่ที่ถนัดนะครับพวก mid lane mage ต่างๆ ที่สามารถจะเล่นคนเดียวได้ ชงเองกินเองได้จบเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นราสมวยไทยที่สร้างชื่อให้กับเขา และก็ยังมีโรริออนซาต้า ลิเลียนาชิลเลนเหล่านี้ค่อนข้างจะช่ำชองและสร้างชื่อมามากมาย
น่าเป็นตอนที่พลาดแชมป์โลกครับตอน RPL ครับ เพราะตอนนั้นหน้าหนักสุด ก็รู้สึกว่าแบบว่าทำทีมแพ้หรือเปล่าแบบว่าแค่แต้มเดียวเองเราเอาไปไม่ได้เงี้ยก็รู้สึกแบบว่าเอาแชมป์ให้คนไทยไม่ได้ครับ ตอนนั้นก็รู้สึกเสียใจครับ แต่ก็มีแบบ คนในทีมก็ฮิวช่วยๆกันฮิวครับแบบครั้งหน้าเราค่อยไปเอากัน กว่าจะกลับขึ้นมาฮิวได้ก็มีแบบพ่อแม่พี่น้องคอยช่วยครับ แบบว่าสู้ๆให้กำลังใจอะไรเงี้ย ก็เลยผ่านมาได้ครับ ก็ที่ผมชอบที่สุดก็โรเลออนครับ เพราะว่าตัวมันแบบมี mobility สูง แบบตัวมันมีความพิเศษคือสามารถเคลียร์ creep ได้ แล้วก็teamfight โหด แล้วก็บุกป่าโหดด้วย ต้นเกมเก่ง แบกได้ชัวร์ๆครับ late game โหดตั้งแต่ต้นจนจบ
从以前就一直觉得他是一个稳中带秀的一个前辈，蛮厉害的。有什么感觉哦？其实也没有什么特别的感觉，但是就是看到他 ID 的时候，会觉得哦，他是一个很强的人，然后我不能怕，因为身为队伍的一个箭头，我怕了就要输了。最害怕他拿出什么角色？害怕拿出迪拉克吧，因为他算是玩那只角色玩到一个从最一开始玩到出神入化的人。一句话形容 NuNu，我觉得他本人看起来是蛮可爱的，但是在比赛的时候又很认真，跟他那个现实中有反差。想对 NuNu 说，期待我们下一次的交手。
ไทยจะแบบกล้าได้กล้าเสียของแบบไต้หวันก็จะเป็นแบบ macro แผนอะไรเงี้ยของเวียดนามก็จะเป็นแบบ fight teamfight เก่งอะไรเงี้ยครับก็น่าจะเป็นฮานจากทีม VGM ครับเล่นโรมมิ่งดุดันได้เก่งครับเล่นตัวแปลกๆได้ด้วยแบบ meta ใหม่ๆเขาก็เล่นได้หมดเขาเล่นแบบ sup roam ก็ได้โบขาด roam เงี้ยแล้วก็เล่นแบบดุดันได้ด้วยครับ aggressive ทำให้เพื่อนแบบเล่นง่ายและเขาหาข้อมูลเก่งด้วยครับ
Menurut saya, NuNu adalah salah satu best mid laner pada saat ini. Dikarenakan jika kita berkaca lagi dari gameplaynya NuNu, NuNu itu memiliki rotasi yang sangat baik, baik itu dari fase early, mid game, dan late gamenya. Dan pada akhirnya dapat membuahkan hasil untuk kemenangan untuk timnya sendiri.
ก็เคล็ดลับการเล่น mid lane ของผมก็มีอยู่ 3 ข้อนะครับ ก็ข้อ 1 ก็พยายามกดดัน mage อีกฝั่งตรงข้ามให้ได้ เวลาเขาแบบจะเดินไปไหนเราก็รู้ได้ว่าเขาแบบจะไปไหนครับประมาณนี้ ข้อที่ 2 คือดักพุ่ม ถ้าสมมติเราอยู่ในพุ่มก่อนคือมันจะได้เปรียบครับ ข้อที่ 3 ซ้อนเลนให้ทันครับ แบบว่าสมมติ mage เขาไปทำ offlane อย่างเงี้ยเราก็ต้องไปซ้อน offlane ให้ทันครับ แบบว่าอ้อมหลังป้อมไปก็ได้ แบบว่าเวลาแบบ4นาทีอย่างเงี้ยว่าเขาจะทำ offlane เราเราก็ต้องไปซ้อนครับ ก็แผนส่วนตัวผมก็อยากไป AC แล้วก็ AWC แล้วก็แบบคว้าเงินรางวัลให้มากที่สุดกลับมาให้ได้ครับ แล้วก็เป็นแชมป์ด้วยก็ได้ครับ AWC ก็ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามผม แล้วก็ติดตามทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตด้วยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยทีมบุรีรัมย์ครับผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ